สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่พร้อมนะคะ รบกวนเยี่ยมชมที่บูธ Dacon Trading ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ต้องเออขอขอบคุณนะคะในส่วนของงาน Thailand Rope Rescue Competition นะคะ
นายยอดไม่มาเลยครับนายยอด
ที่ให้โอกาส Dacon Trading ได้มาร่วม
เรียนเชิญนะครับนายยอด ขาดมือไลฟ์สดอยู่ครับ
ออกกิจกรรมสนุกๆนะคะ Dacon Trading นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่าย สินค้าอุปกรณ์การตกอุปกรณ์ safety นะคะ ในการทำงานบนที่สูงทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นงานโรยตัวงานกู้ภัยที่อับอากาศนะคะ แล้วก็อื่นๆมากมายนะคะสกายโรเทคมาจากเยอรมันค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเพเลแกนนะคะ เป็นไฟฉายกันระเบิดค่ะ จากอเมริกานะคะเราทำมาหลายรุ่นด้วยกัน ซึ่งวันนี้ Dacon Trading นำสินค้ามาขายแล้วก็มาโชว์นะคะในราคาพิเศษสอบถามได้ที่บูธนะคะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมของบูธ Dacon Trading ก่อน เพียงแค่ท่านมาร่วม สแกน คิว อาร์ Code ที่บูธ Dacon Trading วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกนะคะ จากรางวัลเสื้อสกายโรเทคนะคะพวงกุญแจสกายโรเทคแล้วก็ ที่ใส่ขวดหรือใส่แก้วน้ำนะคะแบบกันกันน้ำคือที่แบบ อ่า ของสกายโรเทคนะคะ ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ได้รางวัลนี้จะต้องมาสแกนคิว
งานมีสามวันครับ
อาร์ Code นะคะแล้วเราจะสุ่มรางวัลช่วงท้ายกิจกรรมวันนี้นะคะ
วันนี้เป็นการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้สแกน
สาธิตสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ
คิว อาร์ Code นะคะ นอกจากนี้เรายังมีเกมเล่นบอลเกมบอลเสี่ยงทายนะคะ
แล้วก็ประชุมทีม พรุ่งนี้แข่งขันครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็แข่งขันอีกหนึ่งวันครับ
ให้ลูกค้าได้เลือกจับลูกบอลสีไหนทำตามกิจกรรมนั้น แล้วเราจะมีของรางวัลมาแจกด้วยเพิ่มเติมแต่ว่า แล้วก็เราจะมีอีกอันนึงนะคะ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code ร่วมตอบแบบสอบถามนะคะ ประเมินนิดนึงนะคะ พร้อมรับถ้าทำเสร็จแล้วรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทไปได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เองน้องท็อปประเมินที่น้อง เออน้องท็อปต้องถือน้อง อ๋อ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการโชว์อุปกรณ์ safety อุปกรณ์กู้ภัยนะคะรอกกู้ภัยมิลานนะคะ โดย โอเคเอ่อโดยคุณบ๊อบนะคะจะอยู่บน tower นะคะชั้นสี่นะคะ แล้วเราก็จะมีน้องตั๊กนะคะ เป็นผู้ประสบภัยนะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้รอกกู้ภัยมิลานให้ลูกค้าได้ดูคร่าวๆนะคะเดี๋ยวคุณบ๊อบบอกขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
Open ครับ Open ทุกท่านครับที่สนใจ
เซตอุปกรณ์นิดนึงนะคะระหว่างนี้ลูกค้าสามารถสแกน
ร่วมงาน ร่วมชมการแข่งขันร่วมชมผลิตภัณฑ์ที่บูธต่างๆนำมาโชว์ในงานนะครับ
คิว อาร์ Code ร่วม เล่นกิจกรรมได้นะคะวันนี้เราอยู่ ทั้งวันนะคะจนถึงช่วงบ่าย
มาได้ทุกวันครับ
นะคะ อย่าลืมเรามีกิจกรรมมาแจกนะคะ
วันที่สามสิบ วันที่หนึ่ง
สนใจแคตตาล็อกสแกนคิว
และวันที่สองกรกฎาคมนะครับ
อาร์ Code ได้ที่บูธนะคะ สนใจในส่วนของการเล่นเกมลุ้นรับรางวัลเสื้อสกายโรเทคนะคะพวงกุญแจสกายโรเทค
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
มาสแกน คิว อาร์ code เลยค่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีนะคะ
งานนี้สำหรับ ทุกท่านนะครับ งาน
วันนี้นะคะช่วงบ่าย
แข่งขัน
อย่าลืมนะคะ ส่วนไฟฉายกันระเบิดนะคะ อุปกรณ์สกายโลเทคราคาพิเศษนะคะสำหรับงาน
ทีมกู้ภัย
ของงานเอ่อ Thailand Rope Rescue Competition วันนี้ราคาพิเศษจริงๆนะคะอย่าลืมแวะบูธ
ที่สูงนะครับ กู้ภัยระบบเชือกนะครับ
เดียวเลย
Dacon ได้เลยค่ะ
สำหรับงานนี้อย่างเดียวเลย
สำหรับงานนี้ค่ะราคาพิเศษเพราะฉะนั้น
โอ้โหใจ
รวมสุดยอดทีมของประเทศไทยนะค้รับ
ถ้าลูกคาสนใจ item ไหน Spark Sirius หรืออุปกรณ์อื่นๆ
ที่เข้าร่วมแข่งขันงานนี้
หรือไฟฉายกันระเบิดเพลิแกนแวะบูธ Dacon ได้เลยนะคะ
สุดยอด
ราคาพิเศษจริงๆ แต่ถ้า
ผมการันตีผมการันตี
ถ้าสินค้าที่เรานำมาหมดก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งนะคะ สั่งจองชำระเงิน แจ้งชื่อที่อยู่นะคะพร้อมเบอร์โทร เดี๋ยวเราให้ที่ออฟฟิศจัดส่งให้นะคะ ไม่ต้องห่วงในในส่วนของสินค้า เดี๋ยวเราส่งให้แน่นอนนะคะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
แวะชมบูธ Dacon Trading ได้ คุณบ๊อบคะ Are you ready?
Yes, I am now.
โอเคค่ะ